เตรียมความพร้อมผ่อนคลายร่างกายก่อน
อืม
แล้วก็เช็คการหายใจของเราหายใจถึงท้องไหม อย่างเงี้ยค่ะ พอเรารู้สึกว่าเราพร้อมแล้ว
อืม
เราค่อยๆเอนตัวลงไปนะคะก็อาจจะย่อไว้แบบนี้ก่อน
อืม
บางคนปวดเข่าไอ้ปวดหน้าแข้งเนี้ยค่ะย่อไปแล้วมันติด
อืม
ก็อาจจะยกขึ้นมานิดนึง แบบนี้ แล้วก็ค่อยเอนลงไปจับก็ได้ค่ะเอนลงไป
จับก่อน
ใช่แล้วก็อย่างเงี้ยแล้วก็เอนลงไป
อ่า
แล้วก็ค่อยๆแบบยืดอย่างเงี้ย ยืดตัว
อ่า
อย่างเงี้ยค่ะ ถ้ารู้สึกเอ้ย มันลึกจังเลยอ่ะแล้วก็ย่อเข่าดึงตัวเองกลับมา ไม่ต้องใช้มือดึงนะคะแค่ย่อเข่ามันก็จะไปเองละ
อ่า
แค่นี้เอง
แล้วเวลาจะกลับไปอีกทำไง
เวลากลับไปก็แค่ดัน
อ๋อ
ขากลับไป
โอเค
แต่คือเวลาเราลุกอะค่ะเราก็แค่ใช้มือจับประคองเพราะว่าเราจะไม่ใช้แกนกลางลำตัวในการพยุงตัวเองขึ้น
อ่า
ไม่อย่างนั้นมันก็จะมีความเสี่ยงในเรื่องของ
หลัง
กระดูก
ใช่
มือเป็นตัวช่วยประคองแขนเป็นตัวช่วย ให้เราแบบเหมือนมีกำลังในการลุกขึ้นมามาก
ใช่ใช่ อย่างนี้
ใช่ แล้วก็เบี่ยงขาไปอีกฝั่งหนึ่งจะ
อย่างนี้ใช่ไหม
ถ้า ใช่ค่ะบางคนถ้าถนัดเขาก็จะเหยียบขึ้นเลยบางคนไม่ถนัดก็ยืนไปก่อนค่อยเอา
อ๋อ
ขาเข้า
เอาข้างไหนก่อนก็ได้เหรอ
ได้หมดค่ะ ทีละข้าง
อืมใช่ไหม
แล้วก็ยกขึ้นค่ะยกขึ้นเหยียบนี่เลยเหยียบเลย
เออ อ่า
แล้วก็ก้มไปดึงตัว
ไปทางไหนก็ได้
ดึงขึ้นค่ะ
ไม่มีแรง
เห็นไหมเนี่ยแค่นี้ก็เช็คได้แล้วว่า กำลังเราหาย
ใช่
เขาเรียกว่าเหมือนกล้ามเนื้อเราอาจจะมีฝ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่หาไม่ได้
อันเนี้ยเป็นข้อสังเกตเลยว่าใครที่บอกว่าเฮ้ยฉันแข็งแรง
อืม
แค่ดึงตัวเนี้ยไม่ขึ้นเห็นหนูดึงไหมเมื่อกี้
อืม อืม
หนูก็ดึงขึ้นได้ปกติ
เห็น ใช่
แสดงว่าสิ่งที่เราจะต้องเช็คแล้วก็คือมันจะเป็นกล้ามเนื้อนี่เลยชุดนี้เลยในการออกแรงแขนทั้งหมดเนี่ยมันจะควบคุมหมดเลย
ใช่ใช่ เพราะว่าอย่างที่บอกไงว่ารู้ตัวว่า รู้ตัวว่าไม่แข็งแรงเพราะว่าทำไมรู้ไหมก่อนหน้าเนี้ยใช้งานเยอะมากแขนเพราะว่าหนึ่งเราทำเสริมสวยด้วย
อ๋อ
อย่างเงี้ยตลอดเวลานะ
ได โอ้โห
แล้วก็พอเราไปทำ ขายเต้าทึงรู้จักเต้าทึงเนาะ
ค่ะ
มันจะต้องต้ม ต้มมันจะต้องยกหม้อยกน้ำยกอะไรอย่างเงี้ยใช้แรงตรงนี้ทั้งนั้นเลยนั่นแหละเราเลยแบบพออ่ะทำเสริมสวยแล้วก็มาทำเต้าทึงเสร็จทำเต้าทึงเสร็จไปทำเสริมสวยเงี้ย
ใช้แรงแขน
เราเลยรู้เลยเราล้า
มีแต่งานหนักอะ
ใช่เราเลยรู้เลยเราล้ามากอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถ้าออกกำลังกายถ้าออกกำลังกายแบบอะไรนิดๆหน่อยๆอ่ะมันได้แต่ว่า ถ้าเยอะๆอ่ะไม่ได้เรารู้อย่างนี้เหรอ
โอเค ใช่เราก็เช็คดูว่าเราหายใจถึงท้องไหมหายใจเข้าท้องพองหายใจออกท้องยุบเนี่ยค่ะแล้วก็บอกเขาไปทีละ step บางทีบางคนหายใจไม่ลงลึกถึงท้อง เพราะว่ากล้ามเนื้อเนี่ยช่วงหน้าอกเนี่ยเขาบีบตัว พอบีบตัวแล้วเนี่ยมันจะทำให้เหมือนการหายใจเขาว่าลงไม่ลึกพอลงไม่ลึก จะหายใจสั้นพอหายใจสั้นกล้ามเนื้อก็ฝ่อลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะก็เลยอ่อนแรง ถ้าแล้วแต่ถนัดนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะให้ประคองไว้เฉยๆ เราค่อยๆเอนตัวลงไปนอนค่ะ
แล้วก็ยืดตรงนี้ใช่ไหมไม่ต้องยืดนั่งไปก่อน
ไม่ยืดค่ะ นั่งไปก่อน ใช่แล้วก็นอนลงไปก่อน แล้วก็ดูการหายใจของตัวเองเหมือนเดิม เอามือดูการหายใจข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ค่ะเอามือดูการหายใจก่อนอะแล้วสัมผัสดูว่าเมื่อกี้ที่นั่งอยู่อะ กับตอนนี้ที่นอนเนี่ยค่ะหายใจดีกว่าเดิมไหม แล้วก็ค่อยๆยืดตัวขึ้นค่ะเนี่ยยืดขาขึ้นไปเลยยืดขึ้น หายใจเข้าลึกๆปล่อยได้เลยนะคะไม่ต้องกลัวปล่อยได้เลย มือวางที่ท้องค่ะยืดตัวขึ้นค่ะยืดตัวขึ้นล็อกไว้แล้วไม่ต้องกลัวยืดสุดเลยค่ะ ยืดขึ้น สุดแล้วใช่ไหมคะคือตอนนี้ส่วนสูงเราหายไปแล้วนะ
ก็คือ
เพราะว่าโดยปกติอะค่ะอย่างเงี้ย
เราเตี้ยลงใช่ไหม
เตี้ยลง
อ่า
ใช่เป็นเรื่องปกติค่ะเพราะว่าด้วยบางทีเราใช้ร่างกายหนัก หมอนรองกระดูกก็มันจะยุบตัวลงไปอยู่แล้ว มันก็จะแบบเหมือนหายไปประมาณเซนสองเซน
ก่อนที่จะขึ้นมานั่งอ่ะปวดหัว
ค่ะ
แต่ตอนเนี้ยมันไม่ค่อยปวดหัว
อ๋อ อันนี้แสดงว่าจริงๆน่าจะมีปัญหาที่ต้นคอแล้วล่ะค่ะ เออส่วนใหญ่อะถ้าต้นคอเริ่มมีกดทับเล็กๆอะค่ะเรามักจะมีอาการเหมือน มันคล้ายๆเหมือนคนความดันต่ำ
ใช่
วูบๆแล้วก็แบบ
ใช่ใช่นะรู้สึกนะก็รู้สึกว่านะกับความดันต่ำ
มึนๆค่ะเวลาเป็นที่เข่าซ้ายบางทีมันไม่ได้เป็นที่เข่าซ้าย บางทีมันจะเกิดจากเนี่ยค่ะช่วงนี้ มันจะมีเขาเรียกว่าเป็นเส้นที่ดึงอยู่อะค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะอาจจะเป็นไล่ลงเนี่ยอยู่แถวเนี้ย
ใช่ เพราะว่าเมื่อคืนนอนอ่ะไอ้นั่งสวดมนต์อ่ะรู้สึกจะปวดตรงนี้
อ่า
เมื่อเช้าอ่ะนั่งสวดมนต์แล้ว
อ่าค่อยๆเหยียดแขนขึ้นทีละฝั่งเหยียดแขนฝั่งซ้ายก็ได้ค่ะขึ้นมาเหนือศีรษะค่อยๆยืดขึ้น
ขึ้นมาเหนือศีรษะใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะยืดขึ้นเลยค่ะยืดตรงเลยตึงไหมคะ อ่า เนี่ย
ตึงค่ะ
โอเคตึงแล้วก็หายใจเข้าลึกๆผ่อนลมหายใจออกไปค่ะเหมือนหายใจดีขึ้น แล้วก็เหยียดอีกฝั่งหนึ่งไปเลยค่ะหายใจเข้าเหยียดขึ้นค่ะ ตึงมากใช่ไหมคะ เนี่ย
ตึงค่ะ
หายใจเข้าลึกๆหายใจให้ถึงท้องนะคะตอนนี้เริ่มแบบไม่ถึงท้องแล้ว เพราะว่าตึง
เจ็บ ผมเจ็บ
หายใจเข้าลึกๆค่ะทำแบบนี้พยายามให้ตึงแบบนี้ให้ได้แล้วก็หมุนข้อมือไปแล้วเขาจะคลายให้เราเอง ค่ะเราก็หมุนเข้าไปสักพักหนึ่งเราก็หมุนออกมาค่ะขยับหมุนวนไปเนี่ยถ้าไม่มาเล่นเครื่องนี้จะไม่รู้เลยว่าเราเป็นอะไร เรามีปัญหาอะไร เราจะแก้ยังไงต่อ เหมือนเวลาเราหมุนปกติเลยเหยียด โอเคแล้วก็คลายนิดนึง อ่า โอเคไปกางแขนค่ะ ไปต่อได้ไปเลย มันจะเริ่มแบบขยับกลึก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 อะค่ะ ให้เราเห็นเนี่ย
เนี่ยปึ๊กแล้ว
อ่า
ข้างขวาปึ๊กแล้ว
ย่อเข่าดึงเลยค่ะ
แล้วก็ต้องกดตรงนี้
ไม่ค่ะกระดกปลายเท้าก่อนไม่งั้นไม่มีแรงงัด อ่าแล้วก็ดึงเนี่ยค่ะย่อเข่าดึงไปเลย เห็นไหมคะเตียงมันก็จะขยับตามการขยับการหายใจจริงๆมันคือการที่เราฝึกหายใจใหม่ อ่า ย่อลงไปเลยค่ะย่อลงไปช้าๆต่อเนื่องเลยค่ะไม่เป็นไร ย่อลงไปเลยย่อลงไปเลย ย่อลงไป ย่อสุด สุดยังคะ เนี่ยอันนี้คือขาลงขาลงก็คือเราก็ย่อสุดแบบนี้ ถ้าพร้อมแล้วก็เนี่ยนั่งแบบนี้ใช่ไหมคะเสร็จแล้วก็ใช้กำลังแขนดึงตัวเองขึ้นมานั่งก่อน ปรับความดันก่อน พยุงขึ้นมาเลยค่ะใช้กำลังแขนดึง หายใจเข้าลึกๆก่อนที่เราจะลงจากเครื่องทุกครั้งเราต้องเช็คตัวเองว่าเราเวียนหัวไหม
ใช่ใช่ใช่ถ้าเวียนหัวลงไม่ได้หรอก
เนี่ยค่ะถ้าเราโอเคสบายตัวแล้วเราก็ก้มลงไปดึงอีกรอบนึงดูสิคะมีแรงดึง ดึงเสร็จค้างไว้แล้วก็กดปลายเท้าลงมันก็จะดันตัวล็อกอะค่ะ เนี่ย ดันออกมานะคะเพราะว่าเราต้องใช้แรงกดดันตัวนี้ออกมา ดูซิว่ามีแรงไหม ต้องมีแรงแหละ ปล่อยเลยค่ะ แล้วก็ เตะไปด้านข้างอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ค่อยๆก้าวลง เห็นไหม แรงมาแล้
เนอะโอ้เห็นตั้งแต่ครั้งแรกเลยเนาะ
ว